สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องอาตี๋วิกผมและร้านอาตี๋วิกผมนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นแฮร์พีชปิดผมบางนะครับ จะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ รุ่นนี้ผมใส่ห่อไว้นะครับผม นี่นะครับจะเป็นงานรุ่นนี้นะครับ จะเป็นแฮร์พีชปิดผมบาง ผมแท้ 100% นะครับ ขนาดความกว้างของแผ่นงานนะครับ6 เซ็นติเมตรนะครับ ขนาดความลึกของแผ่นงานนะครับ8 เซ็นติเมตรนะครับ ความยาวเส้นผมอยู่ที่ 15 เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ไดและหนีบให้ลูกค้าดูกันนะครับ รุ่นนี้ผมเพิ่งเอาออกมาจากห่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการติดให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดของงานก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะติดให้ดู นี่นะครับ ขนาดแผ่นงานของเขานะครับ6 เซนติเมตรนะครับ ขนาดลึกของแผ่นงานนะครับ8 เซนติเมตรนะครับ ความยาวเส้นผมอยู่ที่ 15 เซนติเมตรนะครับ จะเป็นงานผมแท้ 100% นะครับ นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ หนังศีรษะเสมือนจริงนะครับ จะเป็นงานทอมือแบบ SILK นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาทำการติดให้ดูกันนะครับ กิฟจะมีทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจในกิฟ2ตัวนี้ ลูกค้าสามารถแจ้งทางร้านมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเย็บกิฟเพิ่มให้ แต่ว่า ในการจัดส่งผมจะแถมกิฟ เป็นอะไหล่สำรองให้ลูกค้าอยู่แล้วครับผมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาติดให้ดูกันเลยนะครับ ลักษณะของการติดนะครับ เราจะติดจากหน้ามาหลังหรือว่าหลังมาหน้าก็ได้ครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลนะครับผม นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับผม หวีที่ผมใช้นะครับ จะเป็นหวีแปรงเหล็กนะครับ จะเป็นหวีไม่มีปุ่มที่ปลายนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาไดให้ดูกันนะครับ แล้วก็หนีบนะครับผม นี่นะครับที่ได เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาหนีบให้ดูกันนะครับผมได้ทำการเปิดที่หนีบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หนีบเพื่อให้เข้ารับกับเส้นผมเรามากขึ้นนะครับ ที่ผมไดเมื่อกี้ผมค่อนข้างฟูอยู่นะครับ ผมก็เลยไดให้เข้ากับทรงผมนะครับ รุ่นนี้เหมาะสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาผมบางบริเวณแสกนะครับ ปกปิดบริเวณแสกได้ดีเลยนะครับ ถ้าเป็นงานรุ่นนี้ ถ้าลูกค้าต้องการเสริมผมให้หนาขึ้น ผมจะแนะนำเป็นแผ่นงานที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ความยาวเส้นผมมีตั้งแต่ 15 เซน 20 เซน 25 30 35 จนถึง 60 เซนนะครับผม รุ่นนี้จะเป็นแผ่นงานเริ่มต้นเลยนะครับ และเป็นแผ่นงานที่ขายดีมาก แฮร์พีชปิดผมบางผมแท้นะครับ สามารถสระทำความสะอาดได้ สามารถในหนีบม้วนทำ volume เพิ่มเติมได้เลยนะครับ และสามารถย้อมทำสีใหม่ได้นะครับ ผมได้หนีบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่ จะไม่เห็นขอบรอยต่อของด้านหน้าเลยนะครับ ใส่เป็นธรรมชาติเนียนนะครับ เป็นงานผมแท้เนียนมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อสินค้า สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมแอดมินตีต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ